ยิ่งใหญ่
กราบหลวงพ่อเพียรผู้เรื่องวิชา ด้วยปรารถนา ขอพร จากท่าน
ยิ่งใหญ่ในรอบปีขอเชิญร่วมงานประจำปีและปิดทองรูปเหมือนหลวงพ่อเพียรวัดถนนหักศีลวิสุทธารามบ้านถนนหักตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์วันที่ 5 มีนาคม 2566 นี้ ร่วมกิจกรรมงานบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวอาทิปิดทองรูปเหมือนหลวงพ่อเพียรลอดเกวียนหลวงพ่อเพียรทอดผ้าป่าสามัคคีผ้าป่าลอยฟ้าตักบาตรพระประจำวันเกิดตักบาตรพระ108ถวายสังฆทานตักไข่ลุ้นโชคและมหาลัยกอไก่รางวัลใหญ่มากมายพร้อมมหรสพสมโภชอาทิลิเกดังกล้วยหอมบรรจงศิลป์ประทะรายการมวยมันสุดประทับใจและเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้แสดงออกด้วยการร้องเพลงกับเสียงเพลงแห่งศรัทธา 5 มีนาคมนี้ณ วัดถนนหักตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ประเดิมความบูดูความมันกับสุดยอดรายการมวยนัดเข้มข้นแห่งปีศึกมวยมหากุศลต้านภัยยาเสพติดฝ่ายนี้จัดดีจัดดังมอบให้โปรโมเตอร์มวยระดับบรมครูจัดประกบคู่มวยโดยพวงสอพวงทองจอยชอชัดชัยเจิมสอมนพิชิตจัดประกบคู่เอามวยต่างค่ายวาดลวดลายโดนแข้งสนั่นเวทีมันกับสุดยอด5คู่เอกสนุกแน่เมื่อนาวีสอชัดชัยใส่ไม่ยั้งกับเพชรนกยูงนกเขากม.11เด็ดจริงๆตีตีตี ดูโซล่านกเขากม.11เด็ดเจ็บมาแจกแลกหมัดอัดเดือดกับเหนือเพชรโสพวงทองประลองแข้งดุดัน ดูเพชรมรกตโสพวงทองวัดชั้นกับจอมพิชิตสมนพิชิตก็ติดคิดตังคู่นี้ใครมาดีก็แบเบอร์สนุกสุดใจเซียนมวยไม่ควรพลาด และดูคู่เอกหนึ่ง9 ล้านสิทธิ์บุญมีเดินบี้ตีเข่าแลกหมัดฟัดโหดกับวันพิชิตสมนพิชิตชิงเดิมพันก้อนใหญ่หาสนันแวที ดูคู่เอกสองเพชรสิริโชคเพชรประกายจันทร์ห้ำหันตะบันหน้ากับเหล็กกล้าสอสมนึกจะสะอึกหรือจะสะออนเซียนมวยติดตามชมอย่ากระพริบตามันจนเซียนเซียนยืนไม่ติด พร้อมคู่มวยประกอบรายการอีกมากมาย 5 มีนาคมนี้ดูมวยดีๆแบบมีเดิมพันณเวทีมวยชั่วคราววัดถนนหักตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ จากนั้นประทับใจกับลิเกลูกหลานบ้านเรากล้วยหอมบรรจงศิลป์กล้วยหอมบรรจงศิลป์ศิลปินอีสานใต้ที่กำลังมาแรงแม่ยกแฟนลิเกไม่ควรพลาด
ถึงเป็นแค่ แรงงานของนายแต่ผมคือหัวใจ
และสนุกกับการร้องเพลงงานนี้เปิดโอกาสให้ทุกท่าน
ของบ้า น
ได้ร่วมแสดงความสามารถกับการร้องเพลงเสียงเพลงแห่งศรัทธา
ค่าแร งหลักร้อยต่อวัน
พรหลวงพ่อเพียร
อย่าลืมนะครับ 5 มีนาคมนี้ ร่วมงานประจำปี ปิดทองรูปเหมือนหลวงพ่อเพียร วัดถนนหักศีลวิสุทธาราม บ้านถนนหัก ตำบลถนนหัก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกิจกรรมการกุศลมากมาย พร้อมมหรสพสมโภช อาทิ รายการมวยมัน ลิเกดังกล้วยหอมบรรจงศิลป์ และสนุกกับเสียงเพลงแห่งศรัทธา ดำเนินงานโดย คณะกรรมการวัดถนนหัก และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองนางรองเขต 3 พร้อมทีมงาน รับประกันคุณภาพไม่ผิดหวัง